พี่จะพาผมขึ้นไปบินบริเวณไหนครับผม
ก็เดี๋ยวจะไปบริเวณวัดถ้ำเสือ แล้วเดี๋ยวดูอากาศ ถ้าอากาศดีเราก็จะไปเที่ยวเรื่อยๆ ตามแม่น้ำ
เพื่อให้เป็นนักบินเต็มตัว อันนี้สำหรับ
การหน่อย
สำหรับ
พี่พ่อมันหลวมอ่ะ
สำหรับคนที่ สงสัยนะครับว่าทำไมคนนั่งนี่ต้องสวมชุดด้วยนะฮะ บริเวณนี้นะครับทุกคนก็เป็นบริเวณ เขื่อนแม่กอนะครับ ก็ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Kanchanaburi Air Sport นะครับทุกคนก็จะมานั่ง พาราเพนนะครับ ก็คล้ายๆกับพารามอเตอร์นะครับ แต่พาราเพนเนี่ยเขาจะนั่งสองคนนะครับ ก็จะมีครูฝึกนั่งกับเราข้างหลังแล้วเราอ่ะก็สามารถที่นั่งชม วิวชมทัศนียภาพของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้แบบทั้งทั้งเมืองนะทุกคนก็วันนี้นะครับ ผมก็จะนำภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆมุมสูงของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาฝากทุกคนนะครับ ตอนนี้ครับเตรียมพร้อมที่จะบินขึ้นแล้วนะครับ ทุกอย่างอยู่บนความปลอดภัยนะครับ ทุกคนเราใส่เข็มขัดรัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน นี่นะครับครูฝึกก็ ดูแลให้เราอย่างดีนะครับ ก่อนตรงนี้ พร้อมบินครับ เจอกันบนฟ้าครับ Let's go ก็บอกนะครับทุกคนว่าบินขึ้นมาแล้วอยู่ด้านบนเนี่ยมันนิ่งมากนะครับมันไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นบริเวณวัดถ้ำเสือนะครับครูฝึกนะครับ ก็พาเราบินมาถึงตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่ามาชมบรรยากาศมุมสูงครับกับวัดถ้ำเสือสวยงามมากครับในบริเวณจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นวัดบ้านถ้ำครับ นี่ครับส่วนบริเวณด้านหน้านะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับตรงบริเวณจุดนี้นะครับ เขาบอกว่าจะแบบ เขตเมืองนะครับ กับธรรมชาตินะครับ จะจะแบ่งแยกกันได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ กาญจนบุรีนะฮะนี่นะครับตรงนี้เลย สวยงามมากครับ มองลงไป เราจะเห็นแม่น้ำแควสองสายหรือว่าเขาเรียกกันว่าแม่น้ำสองสีนะครับ อีกทางหนึงจะไปทางแม่น้ำแม่กลองนะครับอีกทางหนึงจะเป็นมาทางแม่น้ำแควน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ตรงบริเวณนะครับว่าเขื่อนแม่กลองนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ สวยงามครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่บริเวณวัด หน้าวัดถ้ำเสือครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราจะบิน ต่ำลงหน่อยนะครับ เพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าตรงจุดนี้เป็นบริเวณหน้าหน้าวัดถ้ำเสือครับ สวยงามมากครับ ครับผม ครับ สวยงามมากครับทุกคน วัดถ้ำเสือนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จุดนี้นะฮะก็จะเป็นจุดบริเวณชีววิถีนะครับสวนสมุนไพรท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับทุกคน สวยงามมากครับที่นี่ครับ ตอนนี้ครับทุกคนเราก็เตรียมตัว landing นะครับ ลง นะ จุด Kanchanaburi Air Sport นะครับ โอ้ลงจอดสวยงามครับคน ว้าวโอ้โห สวยงามครับ ลงจอดแล้วปลอดภัยครับขอบคุณครับ โอ้โห ต้องบอกว่าอยู่ด้านบนนะทุกคน พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ คือด้วยความกลัวด้วยความกลัวความสูงด้วยแล้วก็หนาวด้วยคุณฝึกบอกชิวๆใช่ไหมครับ เป็นไงล่ะครับทุกคนสวยไหมครับด้านบนต้องบอกว่าสวยมากๆครับ unseen กาญจนบุรีเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสบรรยากาศการนั่งพาราเพนนะครับหรือพารามอเตอร์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้กับเราวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ